ถูกไหม เจ็ดเจ็ดลองดูให้หน่อยว่ามันขึ้นยัง นี่ลองตอนเน็ตใหม่แล้ว
ขึ้นแล้ว
ไหน ขึ้นอะไร
ขึ้นแล้ว
อ๋อเหรอโอเค แล้วต้องดูยังไงให้มันเห็นว่าเรากำลังอันนี้อยู่ นั่นนะ อ๋อนี่ไงเจอละ หุยแสงดีมากเลยเธอ เด็กๆคือพูดกับใครไม่รู้ตอนเนี้ยโอ้ยมีคนดูสองคน
จะเอาปลั๊กนี้ออก
ออกไม่ได้เหรอ
มีคนดูสองคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ตอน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 นี้อยู่กรุงเทพนะคะเอามาต่อกันเลยวันนี้สามข้อวันนี้มีสมาชิกอยู่สองคนไม่สามคนสิ
อันนี้ออกไปแล้วเหรอ อันนี้ของใคร
ของแรง
อืมอุ้ยแสงดีมากแต่ว่าไม่สามารถพลิกกล้องไปให้ดูได้นะวันนี้มาอย่างรวดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีสมาชิกไปทำงานต่อวันนี้ขอถึงห้าโมงเย็นนะคะ
เขาล็อก
มาแป๊บๆนะคะน้อง
ล็อกล็อก
เอ่อถ้าเกิดหลังจากเสร็จแล้วพี่จะเอาพวกเนี้ยไปลงไว้ใน
ใช่
เอ่อ YouTube อีกทีหนึ่ง เสียงมันจะเข้าไหมอ่ะ นิดเดียวหรือว่าเอาแป๊บๆนึงก่อนหรือแบบมาแกล้งๆหรือไม่เอาจริงจัง มาแป๊บๆสวัสดีนะคะมีใครมาบ้างมีตัวพี่เองอีกหนึ่งคน มีตัวพี่เองอีกหนึ่งคน เดี๋ยวนะต้องดูหลายๆกล้องมากๆเจมาดูป่ะ เจ
ไม่ดูจ้า
เจไม่ได้ดูอันนี้คือทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
แขนปริศนาธรรม
ทำลาย ทำลายข้อของโรงแรมเหรอ
อืม
โอเค โอเค <laughs> โอเคนะคะมาลองดูโจทย์กันนะคะมาดูโจทย์กัน เก็บคำศัพท์เดิมไม่ทันก็แคปเหมือนเดิมนะไม่ทันก็แคปวันนี้มาแป๊บๆอ่ะขอข้อแรกก่อน
ครับ
เนี่ยแล้ววันนี้คือพูดจริงๆแล้ววันนี้เดินเดินเดินทางมาโดยเครื่องบิน
พูดกลับเข้าไปไม่ได้ล็อกให้
เนี่ยเดินทางมาโดยเครื่องบินนะคะเจอโจทย์นี้เลยเนี่ยอ่ะดูสิ When traveling on a plane there's some gentle exercises passengers can do to improve their blank level วิเคราะห์นะคะเมื่อต้องเดินทางมาด้วยเครื่องบินนะคะ when traveling on a plane when traveling on a plane travel ท่องเที่ยวนะเดินทาง เป็น verb ไปแทนนะก่อนนะนะเมื่อต้องเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ there's some gentle exercises เก็บคำศัพท์นะคะมีการออกกำลังกายหรือการขยับเขยื้อนเนาะพี่จริงที่ยังว่า exercise มันคือออกกำลังกายแต่แบบพี่อยากจะแปลว่าการยืดเส้นยืดสายดีกว่าเพราะว่าคุณคงไม่ได้แบบสามารถไปเต้นบนเครื่องบินได้นะคะที่แบบเบาๆนะคะคำว่า gentle คำว่า gentle นะคะ soft แปลว่า soft เบาๆไว้ก่อนนะใครเข้ามาดูก็สวัสดีไว้ก่อนเลยนะคะไม่รู้ใครเข้ามาบ้างเอาแบบแป๊บๆนะคะเนี่ยเขาบอกว่ามีการออกกำลังกายหรือยืดเส้นยืดสายแบบเบาๆที่อะไรคะที่นักเดินทางนะคะหรือผู้โดยสารสามารถสามารถทำได้ขยายเพิ่มเติมนะคะขยายเพิ่มเติม เนี่ยเป็นอะไรคะ relative clause น่าจะได้ข้อเดียวมั้ง <laughs> <laughs> The some gentle exercises passengers can do to improve their blank level คำนี้ออกบ่อยมากนะ ขอเก็บไว้ก่อนนะ มันมีการออกกำลังกายหรือการยืดเส้นยืดสายที่ผู้โดยสารพี่ขอเขียนยังไงนะผอดสนะครับผู้โดยสาร ผู้โดยสารสามารถทำได้เพื่อเป็นการอะไรระดับอะไรของตัวเองคะเพื่อเพื่ออะไรกับระดับของตัวเอง ขอดูคำว่า improve นะคะคำนี้เจอบ่อยมากจริงๆน้อง improve จะแปลว่าอะไรอ่ะทราบไหม improve
พัฒนา
พัฒนาหรือทำให้เลยคะทำให้ดีขึ้นถูกต้องค่ะ improve นะคะพัฒนานะคะแก้ไขหรือทำ something ให้ดีขึ้น ก็เจอบ่อยมาก บ่อยมากแบบมากจริงๆนะคะ improve นะฮะคำง่ายๆก่อนเลยไหมขอเลยฮะคำง่ายๆก่อนเลยนะคะคำว่า better ทำให้ดีขึ้นนะคะเป็น verb ได้เลยลูก better นะฮะไม่ได้เป็น adjective อย่างเดียวนะ ไม่ได้เป็น adjective อย่างเดียว เป็น verb ได้ better นะฮะ develop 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 improve แล้วก็ enhance develop improve แล้วก็ enhance เก็บไว้ก่อนนะลูก สี่ตัวนี้บ่อยมากเลยนะคะ better develop improve enhance better develop improve enhance โอเคนะคะ พัฒนาทำให้ดีขึ้น พัฒนาทำให้ดีขึ้น เวลาทำเป็นคำนามทั้ง สี่ ตัวนี้น้องปีกานะคะ บวกคำว่า ment ค่ะ บวก ment ลงท้ายก็จะกลายเป็นคำนามนะฮะได้คำว่า betterment development improvement แล้วก็ enhancement น่าจะเคยได้ยินนะ เน้นมาก ๆ นะสี่ตัวนี้ขอไปก่อนนะลูก better develop improve enhance better develop improve enhance บวกคำว่า ment กลายเป็นคำนามได้เป็น แปด ตัวแล้วค่ะ betterment development improvement แล้วก็ enhancement ได้นะ ได้นะ พี่เข้าใจนะว่าวันนี้ก็เป็นนั่งเครื่องบินมานานๆ นั่งนานๆเนี่ยผู้โดยสารสามารถยืดเส้นยืดสายนะฮะออกกำลังกายยืดแข้งยืดขาได้เพื่อเป็นการพัฒนาหรือปรับปรุงหรือแก้ไขระดับนะฮะระดับอะไรของตัวผู้โดยสารเอง เก็บคำศัพท์ค่ะ ข้อหนึ่ง relieve เป็นคำนามหมดเลยลูกข้อนี้นะฮะทุกตัวเป็นเป็นคำนามหมดเลยนะฮะ relieve การผ่อนคลายค่ะ การผ่อนคลายหรือบรรเทา การผ่อนคลายหรือบรรเทา มันมาจากกริยาคำว่าอะไรก่อนลูก re อะไร relieve เป็น verb ค่ะ relieve เป็น verb นะฮะ นะฮะเคยเจอสำนวนนี้ไหม What a relief What a relief เขียนในดีเนี่ย what นี่นะ เขียนให้ละ what a relief หรือ ไงนะ how relieved เขียนแบบทีเด้อเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นประโยคอุทานอะ what บวก noun แต่ว่า how บวก at ค่ะ เวลาเขียนประโยคอุทานนะ เวลาเขียนประโยคอุทานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสอนทีหลัง what บวกหรือหรือสอนเลยดีวะ สอนเลยเหอะ กันมาลูกพี่ขอก๊อปมาหน้านี้ก่อนนะ ขอก๊อปมาหน้านี้มันจะได้ไม่ต้องไปปนกันหน้านู้น ขอโทษ อ่ะ โอเคมา ประโยคอุทานขอเพิ่มเติมทีหลังนะลูก เดี๋ยวขอประโยคนี้ก่อนนะคะ แปลว่าโล่งไปที โล่งไปที โล่งอกจังเลยอ่ะ เออ เนี่ย โล่งไปแล้วแบบยกเขาออกจากอกอ่ะ ช่าง ช่างโล่งอกอะไรอย่างนี้ ออกเสียงว่าโล่งอกนะคะไม่ใช่โล่งงอกนะคะเธอ What a relief how relieved โล่งไปที มาจากคำว่า relief ที่แปลว่าบรรเทาผ่อนคลาย อันนี้เป็นโครงสร้างแบบอะไรคะน้องคะประโยคนี้นะลูก ประโยคอุทานนะคะ เก็บไว้ด้วย มาอย่างรวดเร็ว ประโยคอุทานเดี๋ยวดูน้องก่อน มีใครมาคุยด้วยมั้งไหมเนี่ย ไม่ได้ดูเลยว่ามีใครคุยบ้าง ไม่มีเลย แต่มีแต่แต่แต่มีคนดูเก้าคน นิดหนึ่งนะคะ นี่มาแป๊บเดียวนั้นได้ได้น่าจะได้แค่ข้อเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไป มาถึงปุ๊บไม่อยากให้ว่างอ่ะมาก่อนเลยทำทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมด้วย <laughs> ประโยคอุทานนะคะ ประโยคอุทานภาษาอังกฤษลูกค่ะ what นะคะ ตามด้วย noun แต่ว่า how ตามด้วย ad adjective ก็ได้เธอ adverb ก็ได้เธอเอาใหม่นะ what บวก noun แต่ว่า how บวก at นะคะอะไรพูดอยู่บ้านลูกพูดอยู่บ้าน เปิดหน้าจออยู่บ้านค่ะ what บวก noun แต่ว่า how บวก at what บวก noun แต่ว่า how บวก at ค่ะ มันเป็นประโยคอุเลยฮะเร็วอุทานนะคะ บวกประโยคตามมาหลังก็ได้ค่ะ บวกประโยคตามมาหลังก็ได้ แล้วก็มีต้องมีเครื่องหมายตกใจด้วยนะ เนี่ย มันจะแปลว่า ช่างตึ๊ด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 อะไร เช่นนี้ ช่างตึ๊ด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 อะไรเช่นนี้ โอเค โอเค เช่นแบบโอ้โหวันนี้ พี่ว่าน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 ่าจะคุ้นเคยกับคำอุทานที่มันหยาบอะเป็นเป็นคำหยาบในหนัง what the เนี่ย what the เห็นไหมมันคืออะไรคะเป็นคำเป็นเป็นคำเอ่ออุทานประโยคอุทาน what บวก noun what a chance very good ขอบคุณค่ะ เห็นไหมไปเป็นประโยคเสริมขึ้นมาได้ what a chance ช่างเป็นโอกาสที่ดีอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะ โอกาสแบบเหตุการณ์อะไรอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้อย่างเมื่อกี้ค่ะอะไรฮะ what a relief ช่างเป็นการผ่อนคลายอะไรอย่างนี้แม้ฉันแบบฉันแบบเครียดมาตลอดเลยสุดท้ายคือไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะ โอเค what a relief โล่งอกไปที get ไหมได้ไหมลูก เก็บคำศัพท์หน่อยนะลูก เก็บคำศัพท์หน่อยนะคะ จากประโยคข้อเมื่อกี้นะ ขอบคุณอะไรอ่ะ พี่พี่ทีไม่รู้ออกเสียงว่าอะไรนะคะ better develop improve enhance ในเด็กมปลายเก็บศัพท์นะลูกนะเพิ่มเติมไปก่อนนะคะ ข้อแรกนะคะคำว่า relief ข้อสองค่ะ comfort what a good what a good นะคะโอเค what a good day ไหม what a good day what a good moment อย่างนั้นค่ะ โอเคนะ comfort ค่ะน้อง comfort คำนี้เป็นได้ทั้ง noun แล้วก็ verb ค่ะ แต่บริบทต้องใช้เป็นคำนามนะ เมื่อบริบทใช้เป็นคำนามพี่ขอแปลเป็นคำนามค่ะ แปลว่าการ อะไรเอ่ย ความสบาย comfort ความสบาย แต่ให้น้องไฮไลท์คู่กับข้อสี่นะคะ convenience ก็คือความสะดวกค่ะ คู่เนี้ยคล้ายกันมาก พี่ขอทาสีให้น้องก่อนนะลูก โน้ตเนี่ยฮะ comfort กับคำว่า convenience ค่ะเขาว่าความสบาย comfort อะนึกถึงยี่ห้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะน้ำยาปรับผ้านุ่ม comfort ใช้ปุ๊บต้องแบบรู้สึกสบายแบบใส่สบายผ้านุ่มใช่ไหมคำนี้สบายแบบในเชิงกายภาพ สบายในเชิงกายภาพนะฮะ comfort นะส่วนเขาว่าสะดวกเนี่ยมันจะเป็นสบายแบบว่าไม่ลำบาก สะดวกที่แปลว่าสบายแบบว่าไม่ลำบาก น่าจะเคยได้ยินไหม convenience store อ่ะพี่ขอพี่ขอเขียนละนะคะ convenience store ก็คือร้านสะดวกซื้อ ถูกไหมลูก ร้านสะดวกซื้อ ก็เช่นอะไรคะยี่ห้อดังๆของประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยเลขเจ็ดนะคะ <laughs> เราควรพูดชื่อเขาเลยนะนะคะ convenience store ถูกป่ะ สะดวกนะ โอเคนะคะแล้วเวลาทำเป็น adjective หรือเวลาทำเป็น adjective คำนี้จะออกเสียงกันแบบ หลายคนพี่ก็เคยออกก็เคยออกคำนั้น แล้วแล้วเราเราคือเราโดนสอนมาแบบนั้นน่ะ comfortable น่ะเคยได้ยินใช่ไหม comfortable ไม่จ้า ออกเสียงว่า เอาใหม่ออกเสียงว่าอะไร รูป adjective ลูก C O M F O R T A B L E ออกเสียงว่า comfortable comf นะฮะ comfortable เหมือนเคยทำคลิปนี้ไว้แล้วอะในในคลิปคู่กับพี่นีนตอนนั้นน่ะคำเนี้ย comfortable ไหนออกเสียงอยู่บ้านได้ไหมลูกคำอะไรคะ comfortable comfortable นะคะเออ <laughs> convenient โอเค พี่ฮาร์ดใช่ไหมพี่ฮาร์ด um I forget a let e letter ตัวตัวหนังสือ letter ค่ะลูกค่ะ letter letter e letter e ตัวอักษร e ถ้า litter ตัวนี้จะแปลว่าขยะแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้ว comfortable ไม่เอาเสียงว่า comfortable นะฮะ comfortable comfortable แปลว่าสบาย นะสบายนะเติม un ข้างหน้าก็ไม่นะ uncomfortable ค่ะ uncomfortable uncomfortable ส่วนเมื่อกี้นะได้รู้อาชีพคำว่าอะไรคะ convenient นะได้คำว่า convenient เปลี่ยนเป็นตัว e อ่าเปลี่ยนเป็น ent convenient นี่เด้อ convenient ก็คือสะดวก สะดวก ซึ่งเวลาไปเวลาไปเจอในห้างก็น่าจะเจอนะแบบว่าเวลาเขาแบบคุณคุณแม่บ้านกำลังทำความสะอาดพื้นเช็ดพื้นอยู่เงี้ยแบบขอขออภัยสำหรับความไม่สะดวกนะนะฮะ sorry นะฮะหรือว่า apologize for any inconveniences ที่มันเกิดขึ้นอย่างนั้นด้วย โอเคนะคะ เก็บนะฮะ comfortable สบาย un เติม un เข้าไปข้างหน้า ไม่สบาย ต่อนะ in in ไม่สะดวก โอเคไหมถูกต้องค่ะ this chair is very comfortable คือสมมติที่บ้านวันนี้กลับไปบ้าน คุณแม่ซื้อโซฟาใหม่หนึ่งตัว โซฟายาว หกสิบ เมตร สมมตินะฮะโซฟายาว หกสิบ เมตร นั่งปุ๊บหย่อนตูดนั่งปุ๊บรู้สึกสบายจังเลย จะรู้สึกอะไรเอ่ย I feel comfortable หรือ I feel convenient คะ I feel comfortable ถูกไหม I feel comfortable รู้สึกสบายนะ เพราะว่ามันคือเป็นสบายในเชิงกายภาพ โอเคนะ น่าจะได้ข้อเดียวแหละ เดี๋ยว ตอนนี้อยู่กันหลายคน <laughs> เขาจะทำงานกันต่อ ขอทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมก่อนมาถึงกรุงเทพปุ๊บ ขอสักข้อหนึ่งนะ ข้อสามครับ pleasure pleasure แปลว่าความนะคะ ความสบายแบบความเขาเรียกอะไรความ ความสบายใจอ่ะ ความพอใจอ่ะ ความสบายใจ ความพอใจ ความยินดี ความสบายใจ ความพอใจ ความยินดี มันก็มาจากกริยาคำว่า please เป็น verb นะ please ลองบวก someone ดิ please someone แปลว่าทำให้เกิดความพอใจทำให้เกิดความพอใจ please someone to please someone ฉันเนี่ยได้คำนามว่า pleasure เมื่อกี้นะ ได้คำนามว่า pleasure จึงเกิดสำนวนนี่ไงน้อง with my pleasure เห็นไหมจะเจอใน part conversation ด้วย with my pleasure จะเป็นสำนวนตอนที่ตอบรับคำขอบคุณ แปลว่าด้วยความอะไรคะน้องคะเช่นเพื่อนทำอะไรบางอย่างให้ แล้วเราก็แล้วเราก็ขอบคุณเขาแกขอบคุณนาที่ทำให้ เพื่อนตอบว่า with my pleasure ด้วยความยินดีค่ะ นี่นะ pleasure นะด้วยความยินดี หรือน้องจะเขียนไปครับว่า pleasure is mine ก็ได้ค่ะ pleasure is mine เพิ่มเติมไปก่อน คือกระดานเต็มมากเลยอะซึ่งก็ไม่ควรเขียนอย่างเงี้ย แต่มันแบบมันมันไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วอะ โอเคนะ Pleasure is mine ก็คือแบบ you're welcome ถูกไหม ด้วยความยินดี นิดเดียวนิดเดียวขอบคุณค่ะ มาแป๊บเดียวนะมาแป๊บเดียวนะ ขอบคุณน้องพี่ฮัทนะคะ ออกเสียงถูกไหมอ่ะพี่ฮัทหรือน้องอะไรพี่ฮัท นะคะไว้ก่อนนะอ่ะข้อแรกก่อนเลยครับแป๊บเดียวเดี๋ยวไปละ เมื่อต้องเดินทางกับด้วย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 เครื่องบิน ผู้โดยสารสามารถนะคะออกกำลังกายแบบเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆได้ระหว่างการเดินทางเพื่อเป็นการอะไรอิริยาบถคะ have to do improve อะไร level ระดับของอะไร ระดับความผ่อนคลาย ระดับความสบาย ระดับความพอใจ ระดับความสะดวก ตอบได้ไหม ตอบ relief level ค่ะ relief level ค่ะ เก็บคำศัพท์เด้อ ค่อยๆมาเรื่อยๆนะ ค่อยๆมาเรื่อยๆอ่ะระหว่างก่อนไปแล้วกันขอคำว่าเนี่ยด้วยความพอใจ ด้วยความพอใจหรือด้วยความยินดีตอบรับคำขอบคุณอ่ะลองไปกันหน่อยสิคะคำว่าด้วยความยินดีแรกๆเลยนะ อ่าด้วยความยินดี นะไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไร เขียนมปรนะมปร ด้วยความยินดีเป็นคำตอบรับคำขอบคุณนะลูก ตอบรับคำขอบคุณ นะฮะ ง่ายที่สุดที่เราเคยเรียนกันมาคือ you're well อะไรจ๊ะ you're welcome เหลือ you're very welcome ถูกไหมนี่คือง่ายสุด ยินดีจ้า ไม่เป็นไรจ้า ด้วยความยินดีนะฮะเมื่อกี้ว่าไงเร็วนะฮะอะไรนะ it's my pleasure นะ with นะ it's ก็ได้ค่ะ it's my pleasure with my pleasure เพิ่มเติมไปก่อน ไม่ทันก็แคปไว้ก่อนนะลูก ไม่ต้องจดตามก็ได้แคปไว้ก่อน นะฮะ pleasure is mine นะจ๊ะ It's my pleasure pleasure is mine นะฮะ not at all ได้ ไม่เป็นไรเลย ยินดีมากๆ นะคะ อีกหนึ่งอันที่อยากที่ที่ที่อยากเสนอให้คำว่า anytime ค่ะ คำนี้แบบเพื่อนอะ spoken นะ ภาษาพูด เพื่อนคุยกัน anytime นะเพื่อนพูดกับเพื่อน anytime ขอบคุณนะแกที่ช่วยซื้อของให้ที่ที่ช่วยถือของให้เอ้ย anytime ไม่เป็นไรหรอกแก เนี่ยค่ะ เนาะ มีหลายคำมากมายนะ I am pleased to help I am pleased to help อืมอะไรดี I am แบบ you are very helpful โอ้ไม่เป็นไรหรอกแกเนี่ย you're welcome เนี่ย it's my pleasure ได้ อันนี้นะที่เจอบ่อยๆอ่ะแคปไว้ก่อนนะลูก แคปไว้ก่อน มาแป๊บเดียวเอง มาแป๊บเดียวจริงๆ ได้แค่ข้อแรก แต่เมื่อวานอยู่นานมากอะเมื่อวานประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าสองข้อ แต่มัวแต่แตกศัพท์อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะ It's my pleasure โอ้ถูกต้องเก่งมากขอบคุณค่ะ น้องอะไรเนี่ย น้องกฤตภาส Don't mention it ได้ค่ะ เออ ล่าสุดออกข้อสอบนะคำเนี้ยสำนวน don't mention it ขอบคุณมากลูก ขอบคุณมากลูก เมื่อกี้ไม่ได้ดูคอมเมนต์ นะฮะ Don't mention it ถ้าแปลตรงๆคืออย่าพูดถึงเลยแบบไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ถือสาหรอกแกช่างมันเถอะแบบเนี้ยแต่เป็นการด้วยความยินดีนะตอบรับความขอบคุณ ขอบคุณนะคะน้องกฤตภาสโอเคนะคะอ่ะวันนี้ได้หนึ่งข้อเบาๆสี่ choice ระหว่างการมาภารกิจนะพรุ่งนี้มีเอ่อซ้อมรับปริญญาที่จุฬานะคะนี่มาจากเชียงใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าไม่รู้ว่าจะอีกทีเมื่อไหร่แต่ก็จะพยายามมาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามช่องนะคะ follow ไว้ด้วยเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆวันนี้ล่าสุดเพิ่งอัพคลิปไปเพราะว่าเป็นคลิปเมื่อวานตลกมากคำว่า feet กับ feet on ไม่เหมือนกันนะไปดูคลิปนะ feet กับ feet on ไม่เหมือนกันโอเคนะคะขอไปก่อนลูกสวัสดีค่ะเดี๋ยวข้างๆเขาจะเรียน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ